ระบบสังหารเทพ ตอนที่ เก้าสิบสอง พานลี่ร้องไห้ ศิษย์พี่สิ่งนี้คืออะไร พานลี่นางหยิบผ้าเนื้อบางเบาชิ้นเล็กๆสีดำรูปทรงประหลาดขึ้นมา จากนั้นนางก็หยิบผ้าอีกชิ้นสีดำที่คล้ายจะมีเชือกหลายเส้นเย็บติดอยู่ หากแต่นางก็ไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้เอาไว้ใช้ทำอะไร ต้าไห่เห็นดังนั้นก็ต้องการจะรีบพูด หากแต่มันยังไม่ทันได้เอ่ยปากพูดอะไรออกมา เฉียวเฟิงก็ทำมือไม่ให้ต้าไห่พูดอะไร นั่นเพราะทันทีที่เฉียวเฟิงเห็นต้าไห่กำลังจะเอ่ยปากพูดกับพานลี่ ในใจมันก็นึกไปถึงภาพวาดที่มันเคยส่งให้เป็นแบบต่อต้าไห่ ภาพเหล่านี้มีรายละเอียดของชุดอย่างชัดเจน หากแต่ครั้งแรกที่ต้าไห่เห็นภาพเหล่านี้ หัวใจของมันก็เต้นอย่างรุนแรง จนถึงขนาดต้องถามถึงแหล่งที่มาของรูปภาพต่อเฉียวเฟิง เฉียวเฟิงในตอนนั้นก็ไม่คิดว่าภาพวาดของตัวเองจะกระตุ้นความเป็นชายของต้าไห่ในเวลานั้นได้ เฉียวเฟิงมันจึงได้แต่คิดโทษตัวเองในตอนนั้น นั่นเพราะฝีมือการวาดภาพและเทคนิคการลงสีของเฉียวเฟิงนั้น ราวกับว่าภาพวาดนั้นเป็นรูปถ่าย มันดูสมจริงและดูสมบูรณ์จนเกินไป คนในโลกใบนี้เห็นภาพหญิงสาวในชุดเผยผิว ปกปิดเพียงชุดชั้นในที่คล้ายผ้าแถบปิดส่วนที่น่าอายเล็กน้อยแบบนี้ ไม่ว่าชายหนุ่มคนใดก็อาจจะถูกกระตุ้นอารมณ์ได้โดยง่าย และด้วยนึกถึงสิ่งนี้ เฉียวเฟิงจึงรีบยกมือห้ามไม่ให้ต้าไห่พูดอะไรกับพาลี่ในทันที ตัวมันเกรงว่าคำตอบของต้าไห่จะทำให้พาลี่ที่กำลังเบ่งบานเป็นหญิงแรกรุ่นรู้สึกลำบากใจ มันจึงรีบยกมือขึ้นห้ามปรามไม่ให้ต้าไห่พูดอะไรได้ จากนั้นมันจึงเดินเข้าไปเอ่ยปากพูดกับต้าไห่พร้อมตบบ่าเบาๆว่า ตัวมันจะเป็นคนอธิบายเรื่องนี้ต่อพานลี่เอง ต้าไห่ ศิษย์พี่คนนี้จะอธิบายสิ่งเหล่านี้กับศิษย์น้องหญิงเช่นพานลี่ให้เข้าใจเอง เฉียวเฟิงกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง และนั่นก็ทำให้ต้าไห่ไม่กล้าพูดอะไรอีก จากนั้นเฉียวเฟิงมันก็ดึงตัวนางเข้าไปในห้องดินและน้ำแข็งในหมอกสีขาวจางพรางตาที่ตัวมันเองสร้างขึ้น จากนั้นเฉียวเฟิงก็ทำสีหน้าจริงจังเต็มที่อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มันรู้ว่าเรื่องนี้นั้นเป็นเรื่องละเอียดอ่อนสำหรับสตรีเพศ มันจำเป็นต้องชี้แจงอย่างละเอียดต่อนาง เพื่อไม่ให้พาลี่เข้าใจอะไรผิดไป พาลี่เห็นสีหน้าจริงจังของศิษย์พี่ ดังนั้นนางจึงตั้งใจฟังเป็นอย่างมากเช่นกัน เฉียวเฟิงกลืนน้ำลายอึกหนึ่งก่อนกล่าว สิ่งนี้เรียกว่าชุดชั้นใน จากนั้นมันก็อธิบายถึงวิธีการสวมใส่และประโยชน์ของมัน ทุกคำพูดของมันเต็มไปด้วยน้ำเสียงที่จริงจังยิ่ง แต่ถึงแบบนั้น ศิษย์พี่หยุดกล่าวอันใดอีกได้แล้ว พาลี่หน้าแดงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ใบหน้าของนางร้อนเผา เฉียวเฟิงกลืนน้ำลายหนึ่งอึกอีกคราพลางคิดในใจ หรือข้าจะพูดอะไรกับนางผิดไป เฉียวเฟิงหารู้ตัวไม่ มันไม่ได้พูดสิ่งใดผิด หากแต่สีหน้าและคำพูดมันนั้นตรงประเด็นเกินไป มันคงเป็นการยากจริงๆที่จะอธิบายถึงสิ่งนี้โดยไม่ให้สตรีในแผ่นดินนี้เข้าใจผิด ว่าจิตใจมันนั้นไม่ได้ชั่วร้ายหรือคิดสิ่งใดเกินเลย และมีอีกเรื่องหนึ่งที่เฉียวเฟิงก็ไม่รู้เช่นกัน หากแต่มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆของสตรีทั่วแผ่นดินนี้ พาลี่นางมีน้ำตาซึมเล็กๆก่อนพูดกับเฉียวเฟิง ข้าเข้าใจแล้วศิษย์พี่ท่านโปรดออกไปก่อน เมื่อได้ยินคำพูดของพาลี่ เฉียวเฟิงก็ได้แต่ดีใจ มันคิดในใจของตัวเอง ในที่สุดสิ่งที่ยากลำบากที่สุดก็ผ่านไป นางคงเข้าใจสิ่งที่ข้าพูดแล้วสินะ จากนั้นไม่นานเฉียวเฟิงก็เดินออกมา หากแต่เฉียวเฟิงนั้นไม่รู้ตัวเลยว่า ทักษะด้านการสื่อสารกับอิสตรีของมันนั้นต่ำเตี้ยเรี่ยดินนัก ในช่วงเวลาที่มันให้คำแนะนำกับหญิงสาวตัวน้อยพาลี่นั้น หัวใจน้อยๆของนางราวกับถูกชายหนุ่มข่มเหงร่างกายตลอดเวลา ยิ่งเฉียวเฟิงอธิบายนางก็ยิ่งหน้าแดง แต่เฉียวเฟิงก็ไม่อาจจะรู้ได้ว่ามันเป็นเพราะสาเหตุใด และต้าไห่เองก็มองเฉียวเฟิงด้วยสายตาแปลกๆ มายังที่เฉียวเฟิงเป็นระยะๆ จากนั้นไม่นานก็มีเสียงตะโกนดังจากภายในม่านหมอกสีดำออกมา ศิษย์พี่ข้าสวมใส่มันเสร็จแล้ว เฉียวเฟิงตอบกลับในทันที งั้นก็ดีเราจะได้ออกเดินทางกัน เฉียวเฟิงตอบด้วยน้ำเสียงปกติสุดๆ ตอนนี้เฉียวเฟิงและต้าไห่ก็ใส่ชุดกันเสร็จแล้ว ชุดเกราะอ่อนพวกนี้นั้นเลียนแบบชุดต่อสู้ระดับสูงแห่งดินแดนทวยเทพ หากย้อนกลับไปในสมัยเล่นเกมสังหารเทพอนันตภพ ครั้งแรกที่เฉียวเฟิงเห็นชุดเหล่านี้ มันให้ความรู้สึกตื่นเต้นจนยากอธิบาย นั่นเพราะชุดพวกนี้ดูเหมือนชุดของยอดนักรบโบราณที่ผสมผสานการแต่งที่คล้ายกับยุคสมัยของมัน ในกลุ่มชุดบอดี้สูทปฏิบัติการพิเศษของสายลับ ทำให้เฉียวเฟิงรู้สึกประทับใจอย่างมากในครั้งแรกที่ได้เห็นมัน พร้อมคิดว่าชุดเกราะเทพเหล่านี้มันช่างเป็นไอเดียของเกมที่สุดยอดจริงๆ มันแฝงไว้ด้วยศิลปะ ความเท่ของผู้หลงใหลในโลกแฟนตาซีอย่างแท้จริง และเมื่อคิดเช่นนี้แม้มันจะเสียเงินทองไปมากมาย มันก็ยังให้ต้าไห่หาคนสร้างชุดแบบนี้ขึ้นบ้างให้ได้ และตอนนี้เฉียวเฟิงกับต้าไห่ก็ได้สวมใส่ชุดที่ดูคล้ายๆกับชุดบอดี้สูทปกคลุมทั่วร่างกาย โดยมีเกราะเหล็กส่วนต่างๆ สวมทับอีกชั้นปกปิดจุดชีพจรและอวัยวะส่วนที่สำคัญสำคัญเอาไว้ ตัวเกราะมีลวดลายที่แสดงถึงความเข้มแข็งและวัฒนธรรมของดินแดนแห่งนี้เอาไว้ด้วย ครู่หนึ่งผ่านไป พาลี่ก็ยังไม่ได้ออกมาจากห้องหินน้ำแข็ง เฉียวเฟิงแปลกใจจึงต้องเอ่ยปากถามเด็กหญิงตัวน้อยของมัน พาลี่นี่เจ้าสวมใส่ชุดเสร็จแล้ว ยายจึงไม่รีบออกมาเล่า เฉียวเฟิงสัมผัสได้ถึงเสียงร้องเบาๆ ก่อนจะได้ยินเสียงของพาลี่ ข้าออกไปไม่ได้ศิษย์พี่ เสียงสั่นเครือของพานลี่ดังออกมาเบาๆ เฉียวเฟิงได้ยินดังนั้นก็แปลกใจ จึงทำมือให้ต้าไห่เฝ้าระวัง และตัวเองก็เดินเข้าไปในหมอกขาวจางนั้น แต่ก่อนจะเดินเข้าไปเฉียวเฟิงมันสังเกตเห็นท่าทีแปลกๆของต้าไห่ เหมือนต้องการจะพูดอะไรบางอย่างกับมัน หากแต่ตอนนี้เฉียวเฟิงกำลังรีบเร่งที่จะเข้าไปในถ้ำ จึงได้ทำมือห้ามปรามไม่ให้ต้าไห่พูดอะไร ส่วนตัวเองรีบเข้าไปหาพานลี่ดูว่ามีสิ่งใดเกิดขึ้นกับนาง แต่เมื่อมันเข้าไปมันก็ถึงกับต้องตกตะลึง พานลี่นี่เจ้า นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใครกดติดตามค่ะ